มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด เรื่องผู้แทนปวงชน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคฝ่ายค้านบางคนให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุมของประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเฉพาะเหตุการณ์เสียชีวิตของพยาบาลอาสาและหน่วยกู้ภัย หก ศพในวัดปทุมวนาราม ราวกับเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตา ระบุอย่างเต็มปากเต็มคำว่ามีการยิงต่อสู้จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจยิงสังหาร หรือการระบุว่าแนวกระสุนที่สังหารผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้ยิงกดลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าแต่เป็นการยิงจากด้านล่างขึ้นบนหรือจากระนาบเดียวกัน แต่การให้สัมภาษณ์อย่างรู้จริงเช่นนี้กลับไม่ปรากฏอยู่ในสำนวนคดีใด ถ้ามั่นใจในข้อมูลของตนเองขณะที่ให้สัมภาษณ์ออกมาได้ผู้แทนราษฎรรายดังกล่าวสมควรจะเข้าให้การและมอบหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อให้การดำเนินคดีและการสอบสวนหาความจริงในเหตุการณ์คืบหน้าไปอย่างรวดเร็วคืนความเป็นธรรมและความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บจากกรณีดังกล่าวในเมื่อคดีส่วนหนึ่งขึ้นไปถึงการพิจารณาในชั้นศาลและอีกเป็นจำนวนมากที่อยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมของเจ้าหน้าที่ย่อมเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีทั้งหลายที่จะร่วมกันทำให้ความจริงและความยุติธรรมปรากฏขึ้นโดยเร็วที่สุดอย่าให้การสัมภาษณ์นั้นเป็นเพียงเครื่องมือหรือกลเกมทางการเมือง เพราะเป็นที่ทราบกันอยู่ว่าผู้ที่จะต้องรับผิดชอบมากที่สุดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็คือผู้นำพรรคการเมืองฝ่ายค้านบางคน หากการให้สัมภาษณ์ของสมาชิกพรรคเดียวกันเป็นเพียงความพยายามปกป้องคนร่วมพรรคให้พ้นผิดโดยไม่คำนึงถึงความจริงความยุติธรรมความเมตตาศักดิ์ศรีและฐานะของความเป็นผู้แทนปวงชนก็จะเสื่อมทรามลงไปเพราะผู้ดำรงตำแหน่งไม่ได้ตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของตนที่มีต่อปวงชน ยิ่งไปกว่านั้นผู้ขาดความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมิใช่เพียงแต่ไม่สมควรเป็นผู้แทนราษฎรแม้แต่คุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ก็ยังจะถูกตั้งข้อสงสัย